สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ พบกับครูสาวในรายวิชาหน้าที่พลเมืองค่ะ เมื่อคาบเรียนที่แล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องของหน้าที่ของเด็กไทยกันไปแล้วใช่ไหมคะ มีกี่ประการนะ สิบประการใช่ไหมคะ มาค่ะในวันนี้นะคะ คาบเรียนนี้เราจะมาพูดถึงว่าหน้าที่พลเมืองที่ดีจะต้องทำอย่างไรบ้าง ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนคนหนึ่งนะคะ ที่เกิดในประเทศไทย พื้นแผ่นดินของไทยเรานะคะ เราถือได้ว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศค่ะ แต่พลเมืองนั้นนะคะ มีความหมายว่ายังไงเด็กๆทราบหรือไม่คะ เด็กๆคะพอจะรู้ไหมความหมายของพลเมืองคืออะไร พลเมือง พล บวกกับเมืองนะคะ เมืองคืออะไรลูก เมืองแปลว่า อ่า ประเทศใช่ไหมคะ พล อ่า พลคืออะไร พลก็คือกำลังคน ไม่ใช่แค่คนคนเดียว หมายถึงคนทั้งหมดใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ พลเมืองจึงมีความหมายว่า ความหมายว่าอะไรดีคะ พลเมืองนะคะ จึงมีความหมายตามนี้เลยค่ะ บุคคลที่รู้หน้าที่นะคะ รักษาสิทธิ เคารพกฎกติกาของสังคม มีส่วนร่วมนะคะในการช่วยเหลือกันนะคะ และก่อให้เกิดการพัฒนาของสังคมและประเทศค่ะ พลเมืองในที่นี้สรุปง่ายๆนะคะ ก็คือบุคคลที่มีหน้าที่ทำให้ประเทศและสังคมของเราเจริญรุ่งเรืองและน่าอยู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เด็กๆจะต้องมารู้นะคะว่าพลเมืองที่ดีเนี่ยต้องเป็นแบบไหน อันดับแรกค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ คือจะต้องเคารพกฎหมายบ้านเมืองนะคะ กฎหมายบ้านเมืองเรามีไว้ทำไม เรามีไว้เพื่อเป็นแบบแผนในการ จัดวางสังคมของประเทศให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าถ้าประเทศของเราเนี่ยไม่มีกฎระเบียบ เป็นยังไงคะ สังคมเราจะน่าอยู่ไหมลูก ไม่ ต่างคนก็จะต่างทำตามใจตัวเอง ถูกไหมคะ โจรก็ทำไมคะ ก็วิ่งราว วิ่งทรัพย์ ขโมยของได้ตามสบายเลยถูกไหมลูก ดังนั้นจึงต้องมีกฎหมายเพื่อนำมาควบคุมดูแลนะคะ ให้ประเทศของเรามีความสงบสุขนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ พลเมืองที่ดีจะต้องเคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น เคารพสิทธิซึ่งกันและกัน จะไม่ก้าวก่ายสิทธิซึ่งกันและกันนะคะ และสามค่ะ เป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ทั้งในครอบครัว โรงเรียน ชุมชน สังคม และประเทศชาตินะคะ คำว่ามีหน้าที่ต่อสังคมเป็นยังไงลูก อ่า เอาเริ่มก่อน เริ่มถ้าหนูอยู่ในหมู่ เอ่อ ในครอบครัว หนูก็จะต้องมีหน้าที่ ใช่ไหมคะ หน้าที่ของหนูคือการเป็นบุตรที่ดีต่อพ่อแม่นะคะ ช่วยทำงานบ้าน ช่วยพ่อแม่ประกอบอาชีพ ต่อมาถ้าหนูอยู่ในโรงเรียน หนูก็ต้องมีหน้าที่เป็นนักเรียน ถูกต้องไหมคะ มีหน้าที่เป็นนักเรียนต้องทำอะไรบ้างลูก ตั้งใจเรียน เล่าเรียนหนังสือ เชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์ ถูกไหม ต่อไปถ้าหนูอยู่ในชุมชนของหนูล่ะ หนูจะมีหน้าที่ทำยังไงนะคะ หน้าที่ของหนูในชุมชนทำอะไรบ้างลูก ไหนลองตอบครูสาวบ้างสิ ถ้าหน้าที่ของหนูในชุมชนอย่างเช่น ช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณรอบหมู่บ้านของเรา ไม่ต้องรอบหมู่บ้านหรอกค่ะ บริเวณรอบบ้านของเราก็ถือว่าเป็นการรับผิดชอบต่อชุมชนแล้ว อ่า นะคะ และต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า พลเมืองที่ดีจะต้องมีคุณธรรมและจริยธรรมในการดำรงชีวิต ถ้าคนเรานะคะไม่มีคุณธรรมและจริยธรรม เป็นยังไง เป็นยังไงลูก ไม่เกรงกลัวต่อบาป คนทั้งโลกก็จะทำไมคะ ทำบาปกันไปหมดเลย ถูกไหม ดังนั้นจะต้องมีคุณธรรมและจริยธรรมด้วยเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่หก พลเมืองที่ดีจะต้องมีความกระตือรือร้นในการมีส่วนร่วม เพื่อจะป้องกันและแก้ไขปัญหาชุมชน สังคม และประเทศชาติค่ะ เวลาถ้าชุมชนของเรามีความร่วม ขอความร่วมมือนะ ช่วยเก็บขยะ หรือว่าช่วยกันปลูกป่า อะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันเนาะ เพื่อให้ชุมชนของเรา ประเทศของเรามีความน่าอยู่ เราไม่สามารถลูกทำอะไรได้ด้วยคนเดียว หนูจะพัฒนาสังคมหรือพัฒนาชุมชนของหนูด้วยคนเดียวทำได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องช่วยกันนะคะ งานทุกอย่างมันจึงจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และข้อที่เจ็ดค่ะ พลเมืองที่ดีจะต้องสนใจและกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองและการปกครอง อาจจะดูแบบยิ่งใหญ่เกินหน้าที่ของเรา แต่มันเป็นสิทธิและหน้าที่ที่เราควร อ่า ควรรู้และควรปฏิบัตินะคะ ไม่ได้หมายความว่าให้หนูไปลงสมัครเป็นสสไปเป็นนายกแบบนั้นไม่ใช่นะคะ แต่ให้เราตระหนักรู้เกี่ยวกับการเมืองการปกครองนะคะว่า หน้าที่ของเรานะคะ กฎหมายบ้านเมืองของเรามีอะไรบ้าง รู้ไว้เพื่อเป็นความรู้ หากถ้าเราไม่รู้การเมืองการปกครองเลย จะอยู่ไปแบบไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะถูกเสียเปรียบเอาเปรียบนะคะ จากพวกนักการเมืองก็ได้ ดังนั้นการมีกฎหมายรู้กฎหมายเกี่ยวกับการเมืองการปกครองก็เป็นเรื่องที่ดี และก็เข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในแบบนี้คือ เมื่อถึงเวลาหนูไปเลือกตั้ง เมื่ออายุหนูครบนะคะ เลือกตั้ง หนูก็ต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะ เพื่อพัฒนาประเทศเช่นเดียวกันค่ะ นะคะเจ็ดหน้าที่นะคะสำหรับพลเมืองที่ดีที่จะต้องเป็นให้ได้นะคะ ครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้ครบทุกข้อแน่นอนนะคะ ทีนี้ค่ะเด็กๆ ครูมีนะคะการ์ตูนอยู่หนึ่งเรื่องให้เด็กๆได้ดูกันนะคะว่าการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ ตัวละครแต่ตัวละครเนี่ยเขาจะมีหน้าที่และบทบาทกันอย่างไรอ่าเด็กๆตั้งใจดูนะคะ และเดี๋ยวเรานะคะไปชมกันเลยว่าพลเมืองที่ดีกับหน้าที่ของเด็กที่จะต้องปฏิบัติเป็นอย่างไรค่ะ
เต๋อ วันนี้พ่อต้องออกไปทำธุระในเมืองนะลูก กลับมาเที่ยง
ครับพ่อ อ้อ งั้นเดี๋ยวเต๋อออกไปขายของเองนะพ่อ ช่วงเช้าลูกค้าพ่อเยอะจะตาย เดี๋ยวพ่อขาดทุน ฮ่าฮ่าฮ่า
ลูกขายของคนเดียวไหวหรือ ไหนจะชั่งข้าวสารอีก ขายของอีก
สบายมากเลยพ่อ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ผมจำที่พ่อสอนได้ทุกอย่าง เต๋อลูกพ่อสักอย่างทำได้อยู่แล้ว
อ้าว ทำไมวันนี้ถึงขายของคนเดียวล่ะจ๊ะ พ่อไปไหนเสียล่ะ
อ้าวน้าแก้ว สวัสดีครับ วันนี้พ่อมีธุระที่จะต้องเข้าเมือง ผมเลยอาสาพ่อมาช่วยขายครับ วันนี้น้าแก้วจะเอาอะไรไหมเอ่ย
น้าขอซื้อข้าวหอมมะลิสักสิบกิโล พริกแห้งหนึ่งกิโล และมะเขือเทศสองกิโลจ้ะ
แย่แล้ว ทำไมถึงกลายเป็นอย่างนี้ไปได้นะ เอ๊ะจะทำยังไงดีนะ แต่ถ้าเราขายมะเขือเทศนี้ให้น้าแก้วไป เราคงต้องถูกน้าแก้วว่าแน่ๆ เอ๊ะ แต่ถ้าเราไม่ขาย พ่อคงขาดทุน เอ๊ะจะทำยังไงดีนะ
เต๋อจำไว้นะลูก ไม่ว่าเราจะทำการงานอะไร เราจะต้องทำอย่างสุจริต มีจรรยาบรรณต่ออาชีพของตนเอง เราเป็นพ่อค้าแม่ค้า เราก็ต้องทำหน้าที่ของตนเอง คือจะขายของอย่างตรงไปตรงมาไม่โกงกิน หรือเอาเปรียบลูกค้า เพียงเพราะกำไรเล็กๆน้อยๆ
น้าแก้วครับ ผมคงขายมะเขือเทศให้น้าแก้วไม่ได้แล้วครับ
อ้าว ทำไมล่ะจ๊ะ
เพราะมันช้ำและไม่สวยเลยครับ วันนี้พ่อมีธุระเลยไม่ได้ไปสั่งของมาเพิ่ม มะเขือเทศสั่งเมื่อวานแล้ว เลยช้ำไม่สวย ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ
แล้วอย่างนี้ไม่ขาดทุนหรือจ๊ะ
ก็คงขาดทุนแหละครับ แต่ถ้าผมขายมะเขือเทศนี้ให้น้าแก้วไป น้าแก้วคงจะโกรธผม และไม่กลับมาซื้อของที่แผงของพ่อผมอีก ครั้งนี้ผมยอมขาดทุน เพื่อให้น้าแก้วมาซื้อของเราตลอดไปจะดีกว่าครับ
เต๋อเป็นเด็กดีจริงๆเลย เอาอย่างนี้แล้วกันนะ มะเขือเทศพวกนี้น้าจะช่วยซื้อเอง ถึงจะไม่สวยแต่ก็ยังใช้ได้อยู่
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแยกลูกดีๆให้นะครับ ได้แล้วครับนะ
นี่จ่าเงิน งั้นน้ากลับก่อนนะ
ไหวไหมครับนะ มามาผมช่วยน้ายกเอง ว่าแต่น้าจอดรถไว้ที่ไหนครับ
โน่นจ้า หน้าตลาด เอาแล้วใครจะดูร้านเต๋อล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับนะ แป๊บเดียวเอง ดีกว่านะต้องเดินไปมาหลายๆรอบ
จ้าจ้าจ้าเด็กดี ไปกันเถอะ
เอาเฮ้ยเต๋อแกมาจากไหนอ่ะ
อ๋อ ยกของไปให้น้าแก้วที่รถน่ะ พอดีน้าเขามาซื้อของที่ร้านเมื่อกี้
อ๋อ นึกขึ้นได้พอดีวันนี้อย่าลืมนะไปเตะบอลกัน
วันนี้ฉันคงไปไม่ได้แล้วล่ะตินติน พอดีพ่อฉันไปธุระในเมืองกลับมาก็คงเหนื่อย ฉันต้องช่วยพ่อที่ร้านก่อน
เออเออตามใจแกแล้วกัน แกไม่เบื่อบ้างเหรอเด็กๆรุ่นพวกเราต้องอยู่กับเพื่อนๆถึงจะสนุก นี่อะไรของแก ขายของ <laughs> มันหน้าที่ปะวะ
ก็หน้าที่ของลูกไงช่วยพ่อ
เออเออฉันไปก่อนไว้เจอกัน
เอ้าเจ้าหนู พ่อเองไปไหนซะแล้ววันนี้
พ่อไปธุระครับ น้ามีธุระอะไรกับพ่อหรือเปล่าครับ
อ๋อเปล่าหรอกพอดีน้าออกมาหาเสียงนะอีกสัปดาห์นึงก็จะเลือกตั้งสสกัน ว่าแต่พ่อเองบ่นๆว่าจะเลือกใครยัง
ผมไม่ได้ยินพ่อพูดถึงเรื่องนี้เลย
งั้นดีเลย เองบอกพ่อให้เลือกเบอร์สองนะน้าจะพัฒนาตลาดนี้ให้รุ่งเรืองใหญ่โตขึ้นเลย
อ๋อครับครับ
ไหนเองขายอะไรบ้างเจ้าหนู
ขายข้าวสารขายอาหารแห้งครับ
อ๋อดีเลย งั้นเองชั่งข้าวสารให้น้าสักสิบโลสิ
นี่ครับนะข้าวสาร
กี่บาทแล้วเจ้าหนู
ห้าร้อยห้าสิบบาทครับ
อ่ะไม่ต้องทอนนะ เก็บไว้กินขนม
ไม่เป็นไรหรอกครับนะ
เอาไปเถอะเจ้าหนู
ครับครับขอบคุณครับ
เอาพวกเอง มาช่วยกันถือหน่อยสิ
เป็นไงบ้างลูกวันนี้ขายดีไหม
ขายได้เยอะเลยครับพ่อ
เหนื่อยไหมลูก
ไม่เลยครับพ่อ อ๋อพ่อ วันนี้น้าชิดที่อยู่ใกล้บ้านเราพ่อ เขามาซื้อข้าวสารที่ร้านเราเยอะเลย และเขาก็ใจดีมากเลยพ่อ เขาไม่เอาเงินทอนด้วย เขาบอกว่าให้ผมไว้กินขนมไว้ไปโรงเรียน เยอะเลยครับพ่อ พ่อครับพ่อครับ นี่ไงน้าชิดคนนี้ อ๋อ แล้วเขายังบอกอีกว่าให้พ่อเลือกเบอร์สอง ผมว่าน้าเขาเป็นคนดีนะครับ ช่วยซื้อของอุดหนุนชาวบ้านเยอะแยะเลย เออ และยังบอกอีกว่าถ้าน้าเขาได้เป็นสสน้าเขาก็จะพัฒนาตลาดนี้ให้รุ่งเรืองใหญ่โตยิ่งขึ้น ผมว่าดีเลยนะครับพ่อ พ่อจะได้ขายดียิ่งขึ้น มีเงินเยอะ
เต๋อมานี่สิลูก
ๆ ครับพ่อ อ๋อ พ่อครับ ว่าแต่ทำไมพ่อจะต้องไปเลือกสสอะไรนั่นด้วยอะครับ
อ๋อ มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องออกไปใช้สิทธินะลูก ซึ่งเป็นกฎหมายบังคับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จะต้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพ่อนั่นเอง ส่วนลูกอายุกี่ปีแล้วครับ
สิบครับผม
ต้องทำอะไรก่อนครับ
เรียนหนังสือครับ
ถูกต้อง และจะต้องตั้งใจเรียนด้วยนะลูก เรียนให้เก่งๆนะ เผลอๆลูกพ่อเรียนจบมาจะได้เป็นสสก็ได้
เอ้าพ่อครับ แล้วทำไมเขาต้องให้เงินด้วยเหรอครับพ่อ
ลูก ลูกยังเด็กอยู่ ลูกไม่รู้อะไรหรอก
ยังไงหรอครับพ่อ ผมไม่เข้าใจ
จำไว้นะลูก การเลือกตั้งคือการเลือกคนที่สามารถจะมาเป็นผู้นำของเราได้ ซึ่งจะต้องเป็นคนดี มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริต ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง แต่ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ คนที่มีเงินซื้อเสียงก็ได้เปรียบคนที่ไม่มีเงิน ส่วนคนดีก็จะเสียเปรียบไป ดังนั้นเราในฐานะประชาชนหนึ่งเสียง เราก็ต้องออกไปใช้สิทธิ์ แต่เราควรเลือกด้วยความสุจริต เลือกคนดีเข้าสังคม
ครับพ่อ ถ้าผมโตขึ้น ผมก็จะทำแบบพ่อ ออกไปทำหน้าที่ใช้สิทธิ์ แต่ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง ดีไหมครับพ่อ
ดีครับสุดหล่อ ไป ไปเก็บของกันเถอะลูก เย็นแล้ว ไหนพ่อจะต้องเอาเงินไปคืนให้กับเจ้าชิดมันอีก
ครับพ่อ พ่อครับ พ่อครับ พรุ่งนี้ผมขออนุญาตไปเตะบอลกับตินตินนะครับ
ได้สิลูก รู้หรือเปล่าล่ะ ตอนหนุ่มๆพ่อเป็นมืออาชีพเลยนะ
พ่อเป็นนักบอลด้วยเหรอครับ
เปล่าหรอกลูก มืออาชีพในการเก็บบอลน่ะ <laughs> เอาลุง รถเป็นอะไรล่ะครับนั่นน่ะ สงสัยมันจะหมดอายุ มันเก่ามากแล้วลูก มันมาเสียอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ นี่ก็มืดแล้วจะไปซ่อมที่ไหนล่ะ ตื่นสิลูก ตื่นสิลูก
บ้านลุงอยู่ไหนครับ
ห่างจากตลาดไปประมาณหนึ่งกิโลได้แหละเจ้าหนูเอ้ย นี่ก็มืดแล้วลุงจอดรถไว้ที่นี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมไปส่งพอดีจะกลับบ้านเหมือนกัน เอาอย่างนั้นหรือ งั้นก็ได้ ขอบใจมากนะ ไม่เป็นไรหรอก มันหน้าที่ของเพื่อนมนุษย์ที่จะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับหน้าที่ของเต๋อเป็นยังไงคะเด็กๆคิดว่าเต๋อเนี่ยเป็นเด็กดีหรือเปล่า เห็นไหมคะว่าหน้าที่ของเต๋อเนี่ยจะอยู่บทบาทไม่เหมือนกันถูกไหมคะหน้าที่ของเต๋อถ้าอยู่โรงเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนถ้าอยู่ที่บ้านก็ต้องเป็นลูกที่ดีของพ่อถูกไหมคะเห็นไหมคะนอกจากเต๋อแล้วยังมีหน้าที่แล้วพ่อของเต๋อก็ยังมีหน้าที่ด้วยเช่นกันค่ะพ่อของเต๋อนอกจากจะมีหน้าที่ในการประกอบอาชีพแล้วใช่ไหมคะยังจะต้องทำอะไรอีกลูกยังต้องทำอะไรอีกคะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการออกเสียง เหมือนกันต่อไปค่ะเด็กๆเดี๋ยวครูสาวนะคะจะให้เด็กๆตอบคำถามชวนคิดดังนี้เลยค่ะข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนคิดว่าเต๋อมีลักษณะนิสัยเป็นคนอย่างไรเขียนคำตอบมาเลยค่ะตามความรู้สึกของเราเลยเราคิดว่าเต๋อเป็นคนยังไงตอบมาได้เลยค่ะต่อไปค่ะข้อที่สองนักเรียนคิดว่าผู้ลงสมัครเลือกตั้งเนี่ยควรมีลักษณะหรือคุณสมบัติอย่างไร ไม่ยากเลยค่ะข้อนี้เด็กๆเขียนมาได้เลยนะคะและข้อที่สามค่ะ หน้าที่พลเมืองที่ดีหมายถึงอะไรครูสาวบอกไปแล้วนะคะว่าพลเมืองที่ดีเป็นอย่างไรหมายถึงอะไรแล้วลักษณะเป็นอย่างไร เอามาตอบได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆครูสาวก็คิดว่าเด็กๆเนี่ยพอจะรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเป็นพลเมืองที่ดีกันแล้วนะคะแต่นอกจากจะรู้แล้วเราจะต้องให้ทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุดคือการปฏิบัติเป็นพลเมืองที่ดีก่อนอื่นที่เราจะเป็นพลเมืองที่ดีได้เนี่ยนะคะเด็กๆเราก็จะต้องนะคะ เป็นยังไงก่อนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ก่อนตั้งใจเรียนเป็นเด็กที่น่ารักเป็นนักเรียนที่น่ารักของครูสาวก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วไว้พบกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะอย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะเพื่อเป็นการทบทวนนะคะเดี๋ยวครูสาวจะอัปโหลดคลิปนี้ไว้ย้อนหลังให้เด็กๆได้เรียนนะคะที่ช่องเรียนภาษาไทยสไตล์ครูสาวนะคะไปเรียนย้อนหลังกันได้เลยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ